มือถือในฝันของทุกคนคือรุ่นไหน วันนี้เจเบิร์ตจะออกไปจิกคำตอบมาให้เองเย้ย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 มืดแล้วเหรอเนี่ยดาวเต็มหัวเลยโอ้ย เฮ้ยจิกใครดี ฮัลโหลฮัลโหลขอดูมือถือหน่อยได้หรือเปล่าจ้า
จะดูจริงๆเหรอคะ
จริง
เน่าๆหน่อย
เหยยเน่าเหรอ
นี่
เน่าจริงด้วยแฮะ
หน้าจอแตกด้วยอ่ะ
แล้วตอนนี้อยากได้รุ่นอะไรเหรอครับ
Samsung S8 เลยเพิ่งออกใหม่ล่าสุดอยากได้มาก หน้าจอใหญ่ไร้ขอบด้วย
ทำให้รูปสวยขึ้น
สวยอยู่แล้วนะ
S8 เหมือนกันครับอยากรอเหมือนพี่ตูน
โทรศัพท์ก็สวย หนูก็สวย
โอ้ยสวยไปอีก เหย
ก็เก่าตามสภาพ
ยิ่งกว่าเก่าอีกมั้ง
อยากได้7พัทจะได้ไม่ร้อน จะได้ไม่ร้อน
ไปเล่นตรงนู้นปะ
huawei P10 พี่
ชอบอะไรของ huawei P10 ล่ะ
การถ่ายรูปครับพี่ เป็นหน้าชัดหลังเบลอร์มันแบบเป็นกล้องคู่อะพี่ไลกา
ฮะไลกาเหรอ
ไลกา
ก็มอง oppo ไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า oppo มันถ่ายรูปสวยอะค่ะ
ถ่ายรูปของกินลงอินสตาแกรม
เฮ้ยดูหิวเนาะเจอมีเบี่ยงเบาๆ
Oppo R9s คุ้มค่ากับราคาด้วยไม่แพงจนเกินไป
อยากได้ iphone 7 Plus ครับ
สาวก iphone ก็ต้อง iphone 7 Plus ค่ะ ดีไซน์มันสวยมากเลยอะพี่เวลาถือแล้วแบบมันดูไฮโซมาก ถ้าได้ iphone 7 Plus มานะคะ มงลงแน่นอน
โอ้ว้าวยกให้นางเลย
ดูเป็น vivo V5s ไว้อะค่ะ
ชอบอะไรใน vivo V5s เหรอ
คือหนูไปลองเล่นมาเขาจะมีกล้องหน้าค่ะ คือแบบลองถ่ายมาแล้วกล้องสวยมาก
แชะแชะแชะ เดี๋ยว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 รู้ดียิ่งกว่าแฟนพันธุ์แท้อีกนะเนี่ย แล้วถ้าโทรศัพท์ที่อยากได้ รับประกันตลอดอายุการใช้งานล่ะ
รับประกันตลอดการใช้งานเหรอพี่
ใช่เปล่า
ใช่ดิ
ปกติมันจะแค่ปีเดียว
จริงป่ะพี่
ไม่จริงอ่ะ
จริง
โอ้ได้ไปเลย
จริงมะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวไปซื้อเลย
มา ไปกันเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้ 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 หรือรุ่นนี้ รุ่นไหนไหนก็ดีดีอ่ะ <laughs> เมื่อซื้อที่ Jaymart มาร์ทมาร์ทเรารับประกันทุกเครื่องฟรี ตลอดอายุการใช้งาน รีบมาถอยมือถือใหม่ด่วนก่อนวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ Jaymart Lifetime Warranty ดูแลมือถือของคุณฟรี ตลอดอายุการใช้งาน มาเลย